วันนี้เหมียวมาแนะนำเลื่อยยนต์กระทิงดำรุ่น 5800 เฉพาะสีดำนะคะ 5800 สีดำตอนนี้มี 3 เฉดเลย เดี๋ยวลูกค้าเวลาสั่งแล้วเอ๊ะ แยกสีกันยังไงนะคะอันดับแรกเลยเดี๋ยวเหมียวอยากให้ลูกค้าดูกล่องนะคะ กล่องหน้าตาก็ไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้เป็น 5800 สีดำเท่านั้นนะ มีสีดำด้ามเขียวกล่องเป็นแบบนี้ สีดำด้ามจับแดงกล่องเป็นแบบนี้ และสีดำด้ามส้มนะคะ กล่องเป็นแบบนี้นะคะ ต่างกันแค่สีภายนอก นะเวลาสั่งลูกค้าจะได้เลือกสีกันถูกนะคะ ส่วนสเปคนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะพูดไปด้วยแล้วก็แกะของออกมาโชว์ไปด้วยพร้อมๆกันนะคะ สเปคเครื่องตัวนี้ลูกสูบ 45.2 มิลเลยนะคะ เสื้อสูบ 2 port แหวนลูกสูบ 2 แหวนเป็นลานเบาทุกตัวนะคะลูกค้า ของแถมเหมือนกันหมดครบทุกตัวเลย นี่ดำด้ามส้มหรือดำ N3 น้ำหนักตัวเครื่องนะคะอยู่ที่ 5 โลยังไม่รวมบาโซ่นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเหมียวชั่งให้ดูเลยลูกค้า แล้วก็อะไรกัน เครื่องเขานะคะรองรับบาร์ได้สูงสุด 30 นิ้วเลยนะคะ บริษัทแจ้งไว้นะคะว่า 30 นิ้วเลย เพราะฉะนั้น 22 25 สบายสบายเครื่องเลย ตัวนี้เป็นดำด้ามเขียว และตัวดั้งเดิมเลยนะคะ ตัว original ตัวแรก เป็นดำด้ามจับสีแดงนะคะ เวลาสั่งซื้อสีดำนะ มี3ดำเลยค่ะลูกค้า มาดูตัวแรกกันก่อนเลยอ่ะดำนะคะ ดำด้ามส้มนะ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่หรือรุ่น 58N3 นะคะ ด้ามจับเขาจะเป็นสีส้มค่ะลูกค้า ด้ามจับเหมียวเรียกคันเร่งแล้วกันอ่ะตรงด้ามจับตรงคันเร่งนะคะ เป็นสีส้มนะคะ ส่วนตัวอื่นเป็นสีเทานะคะ แฮนด์เป็นสีเทา ฝาครอบด้านบนเป็นสีดำ ฝาลานเป็นสี เทานะคะ ตรงนี้ก็เป็นสีส้ม ตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่ ตัวนี้กรองอากาศเป็นแบบใหม่แล้วนะคะ 5800 กรองอากาศเป็นแบบ เป็นแบบ กระดาษหมดแล้วนะ เป็นกรองกระดาษหมดแล้วทุกตัวทุกสีเลยนะ หลายท่านชอบมากเลยค่ะลูกค้า อะไหล่มีนะคะ มีทั้งแผ่นพลาสติกแล้วก็ตรงกรองนะคะเหมียวมีจำหน่ายนะคะอะไหล่ เป็นลานเบาลูกค้าเหมียวสตาร์ทได้ลูกค้าทุกท่านก็สตาร์ทได้ค่ะ ต่อมาเป็นตัวสีดำเทาด้ามจับสีเขียวนะคะ ตรงเนี้ย คันเร่งนะคะ ตรงคันเร่งเป็นสีเขียว ตรงมือดึงก็จะเป็นสีเขียว สวยเนาะลูกค้า ท่อ2รูนะคะ สเตอร์เป็นสเตอร์แหวนเบอร์3/8นะคะเหมียวพูดทุกคลิปเลยนะคะ ด้ามสีเขียวแล้วก็อ่ะ ตัวนี้ด้ามสีแดงนะคะ คันเร่งตรงนี้เป็นสีแดง มือดึงก็เป็นสีแดงลูกค้าจะสังเกตคือ สีและทรงภายนอกจะคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ จะต่างกันตรงดีไซน์ฝาลานสตาร์ท นะ ดีไซน์ฝาลานสตาร์ท สีส้มจะเป็นทรงนี้ ทันไหมตากล้องอ่ะสีแดงก็จะเป็นทรงนี้ ส่วนสีของสีเขียวจะเป็นทรงนี้ นะเวลาลูกค้าสั่งนะคะบอกเอาสี58สีดำเทา แจ้งเหมียวด้วยนะถ้าไม่แจ้งเหมียวเหมียวก็อาจจะส่ง สี <laughs> ไหนที่มีอยู่ที่ร้านก็จะส่งไปตอนนั้นแต่ถ้าลูกค้าแจ้งจะอยากจะระบุมาก็ได้เอาดำด้ามส้มนะคะดำด้ามเขียวดำด้ามแดงนะคะระบุได้เลยมาดูของแถมกันค่ะ ตัวเดียวนะเพราะว่ามันแถมเหมือนกันหมด มือดึงไม่ใช่มือดึงมือเบรกนะคะเป็นสีดำนะคะเป็นแบบนี้ มือดึงเขาแน่นหนามากลูกค้า บาร์11 นิ้วครึ่ง นะคะ1อัน ที่ตวงน้ำมัน คู่มือ โซ่นะคะ1เส้นนะคะ11 นิ้วครึ่งนะคะแล้วก็พวกชุดเครื่องมือนะคะทุกสีแถมเหมือนกันหมดเลยนะคะลูกค้า ใบรับรองแรงเครื่องติดอยู่ข้างกล่องนะคะของกระทิงดำ เดี๋ยวเมียบอกรายละเอียดสักนิดหน่อยนะคะตรงไหนทำอะไรยังไงนะ เผื่อพี่ๆมือใหม่เข้ามานะคะสวิตช์ปิดเปิดนะคะอยู่ตรงนี้นะคะเป็นแบบงับขึ้นงับลงนะคะตากล้องมาใกล้ๆได้เลยนะ สวิตช์ปิดเปิดนะคะโชคนะคะอยู่ด้านนี้ค่ะ ฝาลานสตาร์ทเป็นดึงเบาเนาะตรงนี้เติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ตรงนี้เติมน้ำมันหล่อโซ่ ตรงนี้ปรับตั้งจูนคาบู เนี่ยปรับตั้งไม่เป็นนะลูกค้าหาได้ดูได้ใน YouTube หรือพี่ให้พี่ๆ ผู้เชี่ยวชาญนะคะใกล้บ้านช่วยปรับตั้งจูนคาบูนะคะรูนี้ ปรับตั้งน้ำมันหล่อโซ่ ตรงนี้นะคะปรับตั้งน้ำมันหล่อโซ่นะคะตรงนี้นะคะไม่ใช่รูนี้นะ คะอันนี้เป็นแค่สัญลักษณ์บอกนะคะ อะไรอีกอ่ะ อะไรอีกเอ่ย โอเคไม่มีแล้วงั้นเหมียวฝากนะคะสินค้าของเหมียวนะคะเลื่อยยนต์กระทิงดำสีดำเทา มี3เฉดมีด้ามจับแดงด้ามจับเขียวด้ามจับส้มท่านใดอยากได้สีไหนสนใจรับนะคะโทรเข้ามาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะคะของเหมียวประกันคอย3 เดือนนะคะร้อนแล้วดับนะคะสตาร์ทไม่ติดติดยากเหมียวเคลมคอยส่งคอยไปให้ฟรีเลยนะคะโทรเข้ามาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะคะร้านเหมียวอยู่จันทบุรีนะคะเปิดทุกวันส่งทุกวันนะคะ อ่ะโอเควันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ